อร่อยบ๊ายบายอร่อยเยี่ยม ทอด ข้าวเหนียวชุบไข่ ทานเท่านี้นะคะเช้านี้ อือหือ อันนี้อร่อย ทอด ข้าวเหนียวชุบไข่ ทานเท่านี้นะคะเช้านี้ อือหือ อันนี้อร่อย อืม เนี่ย ชุบไข่ชุบไข่ ข้าวจี่ แตงโมเทโพนะคะแตงโมเทโพ ทานกับข้าวจี่ เนี่ย ชุบไข่ชุบไข่ ข้าวจี่ แตงโมเทโพ ทานกับข้าวจี่อร่อย ข้าวเหนียว เขาเรียกข้าวจี่นะ เราไม่ได้ย่างกับเตา โอ้ อร่อยบ๊ายบายอร่อยเยี่ยม อือหือ ขอเน้นๆสักคำหนึ่ง นะคะ เนี่ยชุบไก่ ประมาณนี้ อือหือ อือหือ ทานกับหมูเทแป้งหมูเทโพ สุดยอดอร่อยมาก อือหือ เราทอดกับกระทะแล้วก็ชุบไข่ นะข้าวจี่ อือหือ จี เนี่ย ชุบไข่ชุบไข่ ข้าวจี่ แตงโมเทโพ ทานข้าวจี่อร่อย แตงโมเทโพนะคะแตงโมเทโพ ทานกับข้าวจี่ ไม่มีเวลาย่างก็เลยเอาชุบไข่แล้วก็ทอดเป็นข้าวจี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ทอด ข้าวเหนียวชุบไข่ ทานเท่านี้นะคะเช้านี้ อือหือ อันนี้อร่อย อืม อืม ค่ะอันนี้คือข้าวจี่นะคะ เนี่ยข้าวจี่ เมื่อเช้าทอดนะคะ ข้าวจี่ นะคะ เนี่ยชุบไข่ ประมาณนี้ ข้าวเหนียว เขาเรียกข้าวจี่นะ เราไม่ได้ย่างกับเตา อร่อยบ๊ายบายอร่อยเยี่ยม อือหือ ทานกับหมูเทโพแกงหมูเทโพ อือหือ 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 ขอเน้นๆสักคำหนึ่ง ทานกับหมูเทโพแกงหมูเทโพ อือหือ อือหือ โอ้ อร่อยบ๊ายบายอร่อยเยี่ยม เราทอดแต่กระทะแล้วก็ชุบไข่ เห็นไหมข้าวจี่ อือหือ จี ทานกับหมูเทโพแกงหมูเทโพ อือหือ อือหือ ทอด ข้าวเหนียวชุบไข่ ทานเท่านี้นะคะเช้านี้ อือหือ อันนี้อร่อย อือหือ ทานกับหมูเทโพแกงหมูเทโพ อือหือ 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 สุดยอดอร่อยมาก อือหือ สุดยอดอร่อยมาก อือหือ โอ้ อร่อยบ๊ายบายอร่อยเยี่ยม นะคะ เนี่ยชุบไก่นะคะ ประมาณนี้ อือหือ เนี่ยคือว่า อือ อือหือ เนี่ยคือว่า อือ อือหือ เนี่ยคือว่า อือ ข้าวเหนียว เขาเรียกข้าวสี่นะ เราไม่ได้ย่างกับเตาทอด ข้าวเหนียวชุบไข่ ทานเท่านี้นะคะเช้านี้ อือหือ อันนี้อร่อย อือหืออือ อือหือ ทานกับหมูที่แป้งหมูที่โค ข้าวเหนียว เขาเรียกข้าวสี่นะ เราไม่ได้ย่างกับเตา ค่ะอันนี้คือข้าวจี่นะคะ เนี่ยข้าวจี่ เมื่อเช้าทอดนะคะ ข้าวจี่ข้าวเหนียว เขาเรียกข้าวจี่นะ เราไม่ได้ย่างกับเตา ค่ะอันนี้คือข้าวจี่นะคะ เนี่ยข้าวจี่ เมื่อเช้าทอดนะคะ ข้าวจี่ ค่ะอันนี้คือข้าวจี่นะคะ เนี่ยข้าวจี่ เมื่อเช้าทอดนะคะ ข้าวจี่ ไม่มีเวลาย่างก็เลยเอาชุบไข่แล้วก็ทอดเป็นข้าวจี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ทอด ข้าวเหนียวชุบไข่ ทานเท่านี้นะคะเช้านี้ อือหือ อันนี้อร่อย ทอด ข้าวเหนียวชุบไข่ ทานเท่านี้นะคะเช้านี้ อือหือ อันนี้อร่อย นะคะ เนี่ยชุบไข่นะคะ ประมาณนี้ โอ้ อร่อยบ๊ายบายอร่อยเยี่ยม เราทอดแต่กระทะแล้วก็ชุบไข่ นะข้าวจี่ อือหือ จริง สุดยอดอร่อยมาก อือหือ แตงโมเทโพ ข้าวจี่อร่อย เราทอดกับกระทะแล้วก็ชุบไข่ เห็นไหมข้าวจี่ อืม จี่ สุดยอดอร่อยมาก เราทอดกับกระทะแล้วก็ชุบไข่ เห็นไหมข้าวจี่ อืม จี่ แตงโมเทโพ ข้าวจี่อร่อย ข้าวเหนียว เขาเรียกข้าวจี่นะ เราไม่ได้ย่างกับเตา แตงโมเทโพ ข้าวจี่อร่อย ข้าวเหนียว เขาเรียกข้าวจี่นะ เราไม่ได้ย่างกับเตา